โอ๊ยโอ๊ย ไม่ต้องกินมันหรอก
เละหมดเลยอ่ะ
จัดการเลยยองกระเป๋าแบรนด์เนมแกเละเทะแน่
ก็ว่าทำอะไรอ่ะ
ยายครับ วันนี้ผมพานุชมาแล้วนะครับ
โอ้ยหลานสะใภ้คนสวยของยาย โอ้ยเราก็ได้มาอยู่ด้วยกันแล้วสิเนี่ยเนี่ยโอ้ย ยายรอวันนี้มาตั้งนานแล้วดีใจจังเลย
นุชก็ดีใจเหมือนกันค่ะยาย นุชมาอยู่บ้านนี้ครั้งแรก ถ้านุชทำอะไรไม่ถูกในบ้านเนี้ย คุณยายตักเตือนได้เสมอเลยนะคะ
อย่างแรกที่พี่จะขอเตือนนุชเลยนะ
อะไรอ่ะ
เลิกอมซาลาเปาไว้ในแก้มได้ไหมอ่ะพี่เห็นแล้วหิว
นี่พี่แพ
อุ้ย
ทเล่นอีกแล้ว
อ้าว ยายก็คิดว่า น้องนุชเนี่ยเก็บซาลาเปาไว้ที่แก้ม
ยายก็เอากับเขาด้วยแล้วคะเนี่ย
ก็มันเหมือนจริงๆนะ
มันมีอะไรดีนักหนาทำไมคุณยายถึงรักมัน
นั่นสิคะ ดูหน้าตาก็ซื่อๆบื้อๆจะตาย ดูสิ อย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้นะคะคุณอัน
ทำไมอ่ะ
อ้าวคุณอันลองคิดดูสิคะมันเพิ่งมาแท้ๆคุณท่านน่ะยังรักมันขนาดเนี้ยถ้าต่อไปมันมีลูกขึ้นมาแล้วก็ สงสัยคุณท่านน่ะยกมรดกทุกอย่างให้ลูกกับให้มันแน่เลยค่ะ
ฉันไม่มีทางยอมแน่ๆรู้จักฉันน้อยไปซะละ เดี๋ยวมันต้องเจอดี
เอื้อมเอื้อมมานี่หน่อยสิ
ไปแล้วค่ะคุณท่าน มาแล้วค่ะคุณท่าน
อ่าช่วยยกกระเป๋านุชอะไปไว้ที่ห้องที
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คือนุชเกรงใจอะค่ะกระเป๋านุชหนัก
โอ้ยไม่ต้องเกรงใจป้าหรอกค่ะคุณนุชมาอยู่บ้านเนี่ยก็เหมือนกับบ้านอ่ะมีเจ้านายเพิ่มอีกคนนึงเดี๋ยวป้าจะดูแลนุชเป็นอย่างดีเลยค่ะ
ค่ะงั้นขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับป้าที่เอ็นดูนุชอะ
ไม่เป็นไรค่ะเต็มใจค่ะ
อ๋อ งั้นเดี๋ยวนุชเข้าห้องไปก่อนเลยนะ พี่ว่าจะนั่งคุยกับคุณยายก่อนนะ
ได้เลยค่ะ หนักไหมคะป้า
โอ้ ไม่หนักหรอกค่ะ ทำเพื่อคุณนุชเนี่ยป้ายินดีค่ะ
เดี๋ยวนุชช่วยถือก็ได้นะคะ
โอ้ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะป้าแข็งแรงค่ะ โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ย นี่ป้าทำอะไรเนี่ย แบบนี้เสื้อผ้ามันก็เปียกหมดอะสิ นุชอย่าไปถือสาป้าแกเลยนะป้าแกก็แก่สงสัยมืออ่อนแรงอะป้าเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
โอ้คุณนุชคะ ป้าต้องขอโทษด้วยนะคะป้าเป็นอะไรไม่รู้อ่ะพอเดินมามือไม้ของป้ามันก็อ่อนแรงเฉยเลยค่ะ
เออ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่บ้านหลังนี้นะขอให้อยู่อย่างสุขสบาย อ๋อแต่ว่าตระกูลเนี้ยเขาค่อนข้างรวยหน่อยนะ อาจจะต้องปรับตัวเยอะหน่อยอะ คนธรรมดาเนี่ยอาจจะทำตัวไม่ค่อยถูก
เออ
ค่ะ กระเป๋า
โอ้โห แล้ววันนี้จะใส่ชุดอะไรเนี่ย
เอ้านุช เกิดอะไรขึ้นเนี่ยหึ
พอดีว่าป้าแม่บ้านทำกระเป๋าหนูตกน้ำอ่ะแต่เหมือนเขาจะตั้งใจเลยอ่ะ เหมือนเขาจะไม่ชอบนุชเลยอ่ะพี่แพท
ไม่หรอกนุชอย่าคิดมากนะ ป้าเอื้อมอ่ะเขาเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่นะเขาไม่กล้าแกล้งนุชหรอก
แต่ พี่อันเขาก็พูดแปลกๆเหมือนกันนะคะ
พี่อันเขาก็ไม่มีอะไรหรอกนุชเขารักพี่เหมือนเป็นน้องแท้ๆของเขาเลยนะ เขาคงไม่คิดร้ายอะไรกับนุชหรอก ไม่คิดมากนะ
อืม
ไหนดูสิ โอ้โหเปียกทุกอันเลย
แล้ววันนี้จะใส่ชุดอะไรอ่ะ
<laughs> เสื้อผ้าพี่ก็เยอะแยะเอาไปใส่ก่อนก็ได้
นั่นมันเสื้อผ้าพี่แพทค่ะคนละไซส์กันเนาะ
อ่ะงั้นก็ใส่เปียกๆไปแล้วกัน
ตลกแล้ว ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อาหารมาส่งใช่ไหมคะ ได้ค่ะแขวนไว้หน้าบ้านเลยค่ะเดี๋ยวลงไปเอา ขอบคุณค่ะ
นุชข้าวมาส่งแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาให้นะ
อ้าวไม่เป็นไรค่ะพี่แพทเดี๋ยวหนูลงไปเอาเอง
อืม
เสร็จแล้ว
สงสัย ของยายนุชแน่ๆเลย ไม่ต้องกินมันหรอก
แขวนไว้ไหนนะ เออเปิ้มคะเปิ้มเห็นถุงข้าวไหมคะพอดีว่านุชสั่งอาหารไว้อะค่ะไรเดอร์มาแขวนไว้หน้าบ้าน
ไม่เห็นนะคะ งั้นเดี๋ยวป้าขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ค่ะ เขาไว้ไหนก็แขวนไว้หน้าบ้าน แขวนไว้หน้าบ้าน เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนี้อะ เละหมดเลยอะ ที่แขวนก็แขวนไว้สูงนะ หมาก็คงจะข้ามไม่ถึงหรอก ต้องเป็นฝีมือป้าแม่บ้านแน่เลย แต่ไม่มีหลักฐาน ถึงบอกพี่แพท พี่แพทก็คงจะไม่เชื่อ เฮ้ย
เอ้า ออกไปเอาข้าวมาไม่ใช่เหรอ ไหนอะ
ก็ ก็ ไรเดอร์ส่งผิดบ้านอ่ะ
เอา
มันว่าเราอย่ารอเลยดีกว่า คือจะต้องมาม่ากินพี่แพทเอาปะ
เอา พี่ขอสองห่อเลยนะหิวมากเลยอะ
อืม
ฝากด้วยนะ ขอบคุณค่ะ
เสื้อผ้าที่ตากไว้ เฮ้ย ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะ ต้องเป็นฝีมือป้าแม่บ้านแน่ๆ ทำไมต้องทำกับเราขนาดนี้ด้วยอ่ะ ไม่ได้ไปทำอะไรให้ซะหน่อย เฮ้ยทำไมต้องทำขนาดนี้อ่ะ
โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยวันนี้อะโอ๊ยคุณขอโทษค่ะ
ขอโทษนะคะขอโทษ
ไม่เป็นไรไหมคะเป็นไรไหมคะเนี่ย
ไม่ค่ะไม่
โอ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ฉันชื่อนุชนะคะพอดีว่าฉันบ้านอยู่แถวนี้อะค่ะ
อืม อ๋อ
เพิ่งมาใหม่ยังไม่รู้จักใครเลยอะค่ะ
ค่ะฉันชื่อเนทค่ะบ้านอยู่ถัดไปสามหลังนี้ก็ถึงบ้านฉันละเออว่าแต่บ้านคุณอยู่หลังไหนล่ะคะ
หลังนี้ค่ะ
อยู่บ้านหลังนี้เหรอคะ
ค่ะ
เออ ขอโทษนะคะเออพอดีฉันไม่อยากคุยกับคนไม่มีมารยาทอะค่ะ
เออ ทำไมคุณถึงพูดแบบนี้ล่ะคะเรายังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเลยนะคะ
<laughs> ก็ป้าเอื้อมอะค่ะเขาเล่าให้ฟังหมดแล้วว่านิสัยของคุณน่ะแย่ขนาดไหน โหถ้าฉันเป็นคุณแพทนะคะ ฉันจะไม่เอาคุณมาทำเมียเลย ผู้หญิงอะไร หน้าด้านหน้าทน แถมยังไม่มีมารยาทอีก <laughs> ฉันขอตัวนะคะพอดีว่าฉันไม่อยากคุยกับคนไม่มีมารยาทอะค่ะ
นี่พี่แพทนุชไม่ไหวแล้วนะทั้งเรื่องอาหารทั้งเรื่องตากเสื้อผ้าทั้งเรื่องเอานุชไปนินทากับบ้านข้างๆอ่ะนี่หนูทนไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
เดี๋ยวนุชพี่ว่า มันไม่น่าจะเป็นไปได้นะนุชคิดมากไปหรือเปล่า เรื่องข้าวอ่ะ หมาก็อาจจะฆ่าไปไง ส่วนเรื่องเสื้อ ก็ ลมมันก็แรงอ่ะนุช ไอ้เรื่องคนข้างบ้านอ่ะนุชไม่ต้องไปสนใจหรอกนะ แต่พวกเนี้ย วันๆมันไม่ทำอะไรหรอกเมาส์มอยไปเรื่อยอ่ะ
ยองยองอุ้ยนี่รู้ไหมวันเนี้ยป้ามีอะไรมาให้เล่นนี่กระเป๋าสวยไหม ชอบไหมลูกอุ้ยถ้าอยากจะชอบนะมานี่อันนี้เลยนี่ เล่นตามสบายเลยนะลูกเอาตามสบายเลย จัดการเลยยองอุ้ยดีมากดีมากลูกเอาเลยเอาเลยจัดการอย่างนั้นเลยลูก หยินนุชแกข่าวนี้แหละ กระเป๋าแบรนด์เนมแกเละเทะแน่ นั่นแหละลูกนั่นแหละเอามันเข้าไปเอามันเข้าไปอย่างเงี้ย ได้ใจจริงๆมันต้องอย่างนี้ลูก เก่งมากเลยยังยอม
ป้า ทำอะไรอ่ะ กระเป๋า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้
ก็ ก็คุณนุชอะลืมกระเป๋าไว้ในห้องรับแขกยองก็เลยคาบมาเล่นค่ะ ป้าเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยนะกำลังจะเข้ามาห้ามเลยนะคะ
เป็นไปไม่ได้กระเป๋ามันตั้งอยู่เฉยๆยองมันจะเอาไปเล่นได้ไง
โหคุณนุชก็คุณนุชลืมไว้ยองก็เลยคาบออกมาเล่น ถ้าคุณนุชไม่ลืมยองจะคาบออกมาได้ยังไงล่ะคะ
นุช ใจเย็นก่อนนะคือพี่ว่า ป้าเอื้อมเขาคงไม่ทำอะไรแบบนั้นหรอก
หรอคะ ถ้าพี่แพทไม่เชื่อนุช งั้นเรามาดูหลักฐานกัน นุชติดกล้องวงจรปิดไว้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวได้รู้กันว่าใครเป็นคนทำ นี่ค่ะหลักฐานทั้งหมด
ป้าเอื้อมครับ ผมอุตส่าห์ไว้ใจป้า นุชพยายามบอกผมหลายทีผมก็ยังเข้าข้างป้า เพราะเห็นว่าป้าเป็นคนเก่าคนแก่ของที่นี่แล้วทำไมป้าทำแบบนี้ครับ
เรานุชก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ป้าด้วยนะคะ ทำไมป้าถึงกลั่นแกล้งนุชขนาดนี้อ่ะนุชไม่เข้าใจเลยอ่ะ
ก็ความอิจฉาริษยาไง ความอิจฉาริษยาเนี่ยทำให้คนน่ะมันเป็นมารร้ายได้นะ เอื้อม ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าเธออ่ะก็แก่แล้ว จนจะเข้าโรงอยู่แล้วอ่ะ ยังไม่มีความคิดเลย ทำไมถึงทำอย่างนี้ สมองอ่ะคิดซะมั่งสิ ว่าที่เนี่ยฉันน่ะดีกับเธอขนาดไหน หลานชายฉันน่ะ เขาลบเธอซะด้วยซ้ำตั้งแต่ไปเป็นแม่บ้าน ฮะ แล้วหลานสะใภ้ฉันมาอยู่แบบเนี้ย เธอมากลั่นแกล้งเขาแบบเนี้ย ละอายใจมั้งไหม หืม
คือ คือ คุณอันค่ะ คุณอันเป็นคนเป็นคนสั่งค่ะ
ฮะ ฉันเหรอ ฉันสั่งป้าเหรอ ป้า ป้าอย่ามาพูดมั่วนะ ฉันไม่ได้สั่งป้าเลย
คุณอันแหละเป็นคนสั่ง
ป้าทำเอง
ถ้าคุณอันไม่สั่งแล้วป้าจะกล้าทำได้ยังไงล่ะคะ
ฉันไม่ได้สั่ง ป้าทำเอง ป้าอย่าพูดมั่ว
คุณอันแหละเป็นคนสั่ง
ฉันไม่
พอพอพอไม่ต้องทะเลาะกันแล้ว ฉันขอไล่เธอออกเธออย่าคิดนะว่าเธอเป็นคนเก่าแก่แล้วฉันยังจะไม่กล้าไล่เธอออกเธอไปซะ บ้านฉันน่ะไม่ต้องการหรอกนะไอ้คนที่อิจฉาริษยาแบบเนี้ยมันเป็นเสนียดจันไรแก่บ้านฉัน ฉันไม่เอา
คุณท่านคะคุณท่านคะฉันขอโทษค่ะฉันสำนึกผิดแล้วค่ะคุณท่านค่ะได้โปรดให้โอกาสดิฉันทำงานต่อนะคะที่บ้านดิฉันต้องมีภาระเยอะแยะที่ต้องรับผิดชอบค่ะคุณท่านขอโอกาสนะคะคุณท่านนะ
นั่นมันเป็นเรื่องของเธอแล้วส่วนยายอัน ออกไปอยู่คอนโดซะบ้านหลังนี้มันจะได้มีสงบสุขสักทีแล้ว ไม่งั้นมันก็มีแต่เรื่องแบบเนี้ย
ไม่นะคะ หนู หนูขอร้องนะคะ เออหนูไม่ได้สั่งป้าจริงๆนะคะ แล้วหนูก็ไม่เคยคิดร้ายกับหนูด้วยอะ
ฉันน่ะนะอาบน้ำร้อนมาก่อนพวกเธอ ฉันดูออกทุกอย่างแหละ จะพูดหรือไม่พูดแค่นั้นเอง
คุณท่านคะ ฉันขอโอกาสอีกครั้งนะคะฉันขอโอกาสทำงานอีกครั้งนะคะคุณท่าน
ไม่ ไปเก็บของข้าวของออกไปเดี๋ยวนี้เลย ด่วนด่วนเลยนะฉันไม่ต้องการให้เสนียดจันไรอยู่ในบ้านฉัน ไปเลยส่วนยายอันไปเลยคอนโดไปเลย
ไปก็ได้ เพราะแกคนเดียวยายนุช
<laughs>
แล้ว คุณท่านคะ
ไปเดี๋ยวนี้เลยด่วนๆไปเก็บของ
คุณอัน คุณอัน คุณคุณอันคุณอันรอป้าด้วยค่ะคุณอันคุณอันรอป้าด้วย
นุชก็ใช่ ทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะไม่มาบอกยายฮะ มาบอกยายสิเห็นไหม ให้เขาทำจนขนาดนี้อ่ะลูก
นุชขอโทษนะคะที่ไม่ได้บอกยายอ่ะ นุชกลัวว่าบอกไปแล้วทุกคนจะไม่เชื่อเพราะว่านุชไม่มีหลักฐานอ่ะ
นุช พี่ขอโทษนะ ที่ ไม่เชื่อนุชตั้งแต่ทีแรกอะ แล้วก็ ขอโทษที่พี่ไม่เคยปกป้องอะไรนุชเลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปของเราด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องประชาชื่นสตูดิโอเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากพวกเราครับ